สวัสดีค่ะ รายงานสดจากสวนมะลินะคะ นี่เป็นบรรยากาศของการบดอัดถนนนะคะ เพื่อที่จะทำถนนภายในโครงการนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนมะลินะคะ เลียบคลองสิบ กมสิบหกนะคะ อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีค่ะ นี่เป็นบรรยากาศหน้าแปลงที่ดินนะคะ ที่เราจะเปิดขายในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้นะคะ เวลา แปดนาฬิกานะคะ เป็นต้นไปค่ะ แปลงที่เราจะเปิดขายนี้นะคะ มีทั้งหมด เจ็ดสิบ แปลงค่ะ ราคาเริ่มต้นที่ตารางวาละ สามพันห้าร้อย บาท ถึงตารางวาละ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่เป็นบรรยากาศสดของสถานที่จริงเลยนะคะ เราเร่งดำเนินการเตรียมงานเพื่อที่จะให้ทันกับวันเสาร์นี้นะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจอยากเยี่ยมชมที่ดินนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า นะคะ เนี่ยค่ะ และพบกันนะคะที่สวนมะลินะคะ กับที่ดินแบ่งขายนะคะ แปลงละ สองร้อยหกสิบ ตารางวานะคะ เนี่ยค่ะ สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะคะ เราจะเปิดให้เข้าชมวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะคะ ตอนนี้นะคะกำลังเร่งดำเนินการด่วนๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ